สร้างโลกเสมือนจริงในโลกดิจิทัล การปฏิวัติใหม่ในการทำนายสภาพอากาศ ทีมนักวิจัยในเยอรมนีได้สร้างโลกดิจิทัลเสมือนจริงที่ยิ่งใหญ่และละเอียดมากที่สุด ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นการขยายขอบเขตความสามารถในการทำนายสภาพอากาศและการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตการสร้างโลกดิจิทัลนี้เป็นการขับเคลื่อนสู่สถานะดิจิทัล ทวิน ที่สามารถจำลองสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมของโลกได้อย่างละเอียด และเข้าใกล้กับความเป็นจริงมากที่สุด การพัฒนานี้เป็นก้าวกระโดดใหญ่จากความละเอียดที่ สี่สิบ กิโลเมตร ต่อตารางกริดในอดีต ด้วยความช่วยเหลือจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ในยุโรป สอง แห่งคือ Alps และ JUPITER ที่มีจำนวน จี พี ยู มากถึงหมื่นตัวทำให้การประมวลผลข้อมูลสูงถึง หนึ่งจุดสองห้า กิโลเมตร ต่อตารางกริด แบบจำลองนี้ประกอบด้วย หกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเซลล์มีความละเอียดสูงมาก ทั้งในพื้นผิวโลกทะเลและชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นการขยายขอบเขตความสามารถในการจำลองปรากฏการณ์เล็กๆ อย่างพายุฝนคลื่นน้ำหรือกระแสน้ำในมหาสมุทรที่ไม่สามารถจำลองได้ในอดีต แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการที่ทีมนักวิจัยจัดการกับความซับซ้อน ในการประมวลผลการสร้างโลกดิจิทัลนี้ ไม่ใช่แค่การเพิ่มความละเอียดเท่านั้น แต่เป็นการปรับปรุงวิธีการประมวลผลข้อมูลด้วยการผสานกระบวนการเร็ว และช้าของระบบโลกเข้าด้วยกัน กระบวนการเร็ว กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับวงจรพลังงานและน้ำ ซึ่งต้องอัปเดตค่าทุก สองถึงสาม นาที กระบวนการช้า กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับวงจรคาร์บอนชีวมณฑลและเคมีของมหาสมุทร ซึ่งเปลี่ยนแปลงช้ากว่าอยู่ในระดับปีหรือทศวรรษ การผสานกระบวนการทั้งสองช่วยให้การจำลองสามารถครอบคลุมความซับซ้อนของระบบโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นประโยชน์มากในการทำนายสภาพอากาศและการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคต การสร้างโลกดิจิทัลนี้เป็นก้าวย่างในเทคโนโลยี และเปิดโอกาสให้นักวิจัยศึกษาปฏิสัมพันธ์ของระบบโลกอย่างละเอียดถึงขนาดเซลล์ ซึ่งเป็นประโยชน์มากในการพัฒนาการทำนายสภาพอากาศและการจัดการกับภัยธรรมชาติในอนาคต แต่ที่น่าสนใจคือการสร้างโลกดิจิทัลนี้อาจเปิดโอกาสให้เกิดการใช้เทคโนโลยีนี้ ในเชิงการทำลาย ถ้าเทคโนโลยีนี้ตกเป็นมือของผู้ที่มีเจตนาที่ไม่ดี มันสามารถนำไปสู่การทำลายสิ่งแวดล้อม หรือการควบคุมสภาพอากาศได้คุณคิดว่าการพัฒนาเทคโนโลยีแบบนี้เป็นเรื่องดีหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น